สวัสดีครับมาร้าน Modernhair Shop นะครับวันนี้จะพามาดูเตียงสระอีกหนึ่งแบบนะครับผมที่ร้านเราจำหน่ายอยู่นะครับตัวนี้ พิเศษคือจะแยกซิงค์อ่างนะครับต่างหากนะครับ ตัวซิงค์ก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ จะมีช่องเก็บของให้อีกสองชั้นนะครับ แล้วก็ จะมีแถมสายน้ำทิ้งกับสะดืออ่างให้นะครับตัวนี้นะครับ ให้อีกหนึ่งชุดนะครับแล้วก็จะมี ผ้ารองสระนะครับหนึ่งชุดนะครับ ตัวเตียงนะครับจะเป็นสีดำนะครับเบาะสีดำมีที่พักแขนให้นะครับ นุ่มนะครับตัวนี้ มีเบาะตอนที่พักขานะครับ วัสดุขาก็จะเป็นเหล็กนะครับเหล็กพ่นสีดำนะครับผม อ่ะเดี๋ยวจะนอนให้ดูนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เบาะนุ่มเลยนะครับตัวนี้ นะครับ สินค้าจะได้ครบเซตแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็ทักแชทได้เลยนะครับผมสินค้าร้านเรามีพร้อมจัดส่งครับผมครับ